สวัสดีนะครับเพื่อนแปลงนี้เพื่อนๆอยู่กับสวนทุเรียนของสวนทุเรียนที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะนะครับเป็นสวนทุเรียนของพี่ตำรวจนะครับแปลงนี้เป็นงานวางระบบน้ำสวนทุเรียนประมาณสามไร่นะครับ ผมเหมาทำค่าแรงอันนี้ แปลงนี้เขาอยู่ในอำเภอวังจันทร์นอกก็อยู่ติดๆกับที่ผมอยู่ผมก็เหมาทำอยู่ ห้าพัน บาทนะครับสิ่งที่เหมาทำไปก็คือระบบน้ำสมาร์ทฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะ พอดีวันนี้มีมีโทรศัพท์มาสองเครื่องเนาะก็จะเปิดน้ำให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆเห็นผมจะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวคือเครื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสวิตช์ออนไลน์ทั้งหมดก็จะอยู่ในเครื่องนี้เวลาถ่ายทำเพื่อนๆก็จะไม่เห็นวิธีการเปิดออนไลน์ว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่พอดีอันเนี้ยได้โทรศัพท์มาอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็จะทำให้ดูเนาะแต่แปลงเนี่ยพี่เขาลงปลูกแล้วเนาะเดี๋ยวผมพาดูภาพรวมนิดนึงแล้วพาดูตู้ control พาดูระบบสมาร์ทฟาร์มว่ามันคืออะไรนะครับเพื่อจะได้เห็น ภาพรวมเนาะเดี๋ยวเราดู เริ่มกันที่บ่อเลยนะครับ ข้อดีของระบบสมาร์ทฟาร์มที่ผมทำแล้วก็ให้ลูกค้านะครับหนึ่งคือบ่อเล็กได้นะครับเพราะว่าการให้น้ำแบบเฉพาะจุดและหัวน้ำที่ติดตั้งเนี่ยมันเหมาะสมกับการให้น้ำทุเรียนเล็กและมันประหยัดที่สุด นะครับนี่อันนี้บ่อประมาณนี้เนาะผมคิดว่าเพียงพอใช้สบายๆนะครับอันนี้ปั๊มคือตัวที่ผมทำจำหน่ายอยู่เนาะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่ในชุดที่ ผมจำหน่ายให้พี่เขานะครับนี่เพื่อนดูเนาะรอยแพอย่างนั้นนะครับใช้ทุ่นสีทุ่นนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็มีหลังคาโครงหลังคาเมทัลชีทเนาะใครต้องการสั่งแต่แพอย่างเดียวก็ได้นะรับได้ตั้งแต่มอเตอร์สามแรงลงไปนะครับถ้าห้าแรงก็ จะแรงเล็กไปนิดนึงนะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ดูสองนิ้วจ่ายสองนิ้วนะครับเลี้ยงทุเรียนห้าสิบต้นสบายๆนะครับขึ้นมาด้วยสายอ่อนนะครับดูดด้วยสายอ่อนขึ้นด้วยสายอ่อนแบบง่ายๆเนาะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแล้วก็มาใส่ check valve ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อกันน้ำ แปลงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนแปลงนี้ไม่มี check valve นะครับเพราะว่าแปลงนี้เขาเป็นที่เสมอเนาะน้ำไม่ย้อนกลับเท่าไหร่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ check valve นะครับ อ่ะอันนี้คือเขาปลูกทุเรียนแล้วเนาะหัวที่วางให้คือหัวเรนดอปรุ่นเทอร์โบดาวนะครับ อัตราการจ่ายน้ำสองร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับนี่เดี๋ยวดูความแรงของน้ำนะเดี๋ยวผมจะเปิดปั๊มให้ดูด้วย นะครับการวางอันนี้ก็คือวางแบบเปิดทีเดียวจบเป็นเป็นสมาร์ทฟาร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำว่าสมาร์ทฟาร์มคืออะไรคุณไม่ต้องอยู่ในพื้นที่คุณก็ให้น้ำได้นะครับหมายถึงว่า พี่เขาอยู่ที่จันทบุรีเนาะนะครับก็เปิดปิดปั๊มผ่านมือถือเสร็จแล้ว ตรงนู้นจะมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งเอาไว้เช็คภาพรวมกล้องนี้ก็เป็นกล้องโซลาร์เซลล์นะครับผมจำหน่ายอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูส่วนนี้ทั้งแปลงได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแบบเต็มระบบในโทรศัพท์มือถือเนาะพอดีวันนี้มีโอกาสดีนะครับเข้ามา ปรับเรื่องกล้องให้เขานะครับกล้องไม่ชาร์จแบตเพราะว่าเราหันทิศผิดนะครับที่แรก นะครับเพราะตอนนั้นทำตอนเย็นนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับดูภาพรวมก่อนพี่เขาปลูกทุเรียนได้ดีมากเลยนะครับนี่ เขาเป็นคนที่มีความรู้เนาะเพราะว่าทำทุเรียนใหญ่มาแล้วการปลูกทุเรียนเล็กแบบนี้ก็คือถูกต้องที่สุดแล้วเนาะนะครับ วางสองหัวต่อต้นเอาฟางคุมนะครับ อ่ะเดี๋ยวอยู่ตอนนี้แดดออกดีๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดปั๊มให้ดูนะครับภาพรวมทั้งสวนนะครับว่าเวลาถ้าเราทำงานสมมติว่า เรามีสมาร์ทฟาร์มตัวเราอยู่กรุงเทพแต่สวนเราอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองอย่างเงี้ยเราใช้สมาร์ทฟาร์มยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สมาร์ทฟาร์มที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าควรจะต้องเริ่มที่ออกแบบ ปั๊มให้เป็นเปิดทีเดียวจบให้ได้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราไปทำใช้ solenoid valve ตัวเล็กๆเช่นถ้าเราเคยเห็นใน YouTube หรือหลายๆท่านทำกันเนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีการแบ่งซอยย่อย solenoid valve ออกเช่นแปลงเนี่ยมีห้าสิบต้นคุณก็จะแบ่งเป็นสามประตูนะครับประตูละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ต้นอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆซอยไปนะครับแล้วก็จะมี main จากบ่อเนี่ยมาหลายอันแล้วก็ใส่ solenoid valve แบบนี้จะค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะว่าตู้ control จะต้องค่อนข้างซับซ้อนนะครับเพราะว่าต้องคุมวาล์วไฟฟ้า สามสี่ ตัวนะครับถ้าตัวใดวาล์วตัวใดตัวหนึ่งเสียระบบจะล่มทั้งหมดนะครับทีนี้มันก็จะมีปัญหาคือทำยากนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับ ผมใช้วิธีการออกแบบระบบน้ำให้เป็นเปิดทีเดียวจบนะครับแล้วก็ระบบอัตโนมัติที่เราใช้เนี่ยก็คือควบคุมการเปิดปิดเปิดและปิดปั๊มเท่านั้นนะครับมันก็จะค่อนข้างเสถียรเนาะสักครู่นะผมเช็คไมโครโฟนก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเพื่อนเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อสารเนาะนะครับเวลาเราทำงานออกแบบระบบน้ำพวกเนี้ยมันต้องออกแบบให้เหมือนกับรีโมททีวีครับนะครับ เอ่อทีวีจะมีโหมดนู้นนี่นั่นเยอะแยะยังไง ก็ไม่สนนะครับพ่อเฒ่าแม่แก่พ่อเราแม่เราหรือตัวเราเองไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรแค่มากดเปิดปิดทีวีเปลี่ยนช่องเท่านั้นใช้งานง่ายๆเหมือนกันนะครับระบบน้ำสวนทุเรียนเนี่ย ผมจะออกแบบให้ใช้งานง่ายความซับซ้อนน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าให้พ่อเฒ่าพ่อแก่ใช้เราเป็นชาวสวนเราไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องพวกนี้เราต้องมาดูแลทุเรียนเราเนาะแค่คุณกดเปิดและปิดเท่านั้นนะครับก็ ใช้งานได้แล้วนะครับอ่ะประกอบด้วยที่แรกให้ดูบ่อไปแล้วเนาะทีนี้ก็ตู้ control ตู้ control อยู่ตรงนู้นนะเพื่อน แต่ตู้ control เนี่ยผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับอันนี้ผมทำจำหน่ายอยู่เป็นตู้ control เราเตอร์นะครับรับเราเตอร์เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนั้นกัน ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นตู้ไซส์ใหญ่กันฝนนะครับสามารถที่จะมาติดตั้งกลางแดดแบบนี้ได้เลยเพราะตู้เขากันฝนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะวางเราเตอร์ไว้ในตู้ได้เลยเป็นเราเตอร์ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะทีนี้ ที่เปิดไม่ให้ไม่ได้เพราะพี่เจ้าของเขาล็อกไว้ผมมีกุญแจให้เรียบร้อยเนาะนะครับส่วนประกอบของตู้ก็ในตู้ก็จะมี phase protection นะครับสำหรับ จับกระแสไฟตกไฟเกินตัดให้นะครับมี magnetic overload นะครับแล้วก็มีตัวนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะติดไปผมจะติดแต่อุปกรณ์ที่จำเป็นเนาะมันจะบอกว่าโวลต์ตอนที่เราเปิดปั๊มมามันเหลือเท่าไหร่นะครับเพื่อเราประเมินได้ว่าสวนเราอยู่ปลายสายไหมบางทีถ้าเปิดปั๊มแล้วเหลือสักหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ก็ใช้ได้นะแต่เราต้องรู้แล้วว่าสวนเราเนี่ยไฟตกนะครับ แบบนั้นเนาะนะครับ ส่วนมอเตอร์ไหม้ไหมไม่ไหม้แล้วครับเพราะมี magnetic overload ตัดให้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีโหมดตัวนี้ auto เนี่ยก็คือรอรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเปิดปั๊บได้เลยครับตัว manual ก็คือ บิดไปที่ manual ปั๊บติดเลยนะครับอ่ะเพื่อนดูแบบนี้เนาะ นี่คือการออกแบบการใช้งานตู้ของผมนะครับ ตัวนู้นเป็นกล้องนะครับสั่งหมุน เปิดปิดผ่านออนไลน์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราดูกันวิธีการทำงานนะครับสมมติว่าพี่เขาเราคิดง่ายว่าตอนนี้พี่เขาอยู่ที่กรุงเทพเนาะสมมติ สักครู่นะเพื่อนผมจะปรับ อันนี้ให้ดู อ่ะเราก็จะฟักโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เข้าไปในแอป ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อมันจะเห็นไหมเพราะว่าการส่องไฟบางทีมันเงาเนาะ ผมจะพยายามนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เปิดโทรศัพท์เข้ามานะครับจากนั้นก็เราก็เข้าไปในแอปของ ตัวเปิดปิดปั๊มผ่านออนไลน์เนาะ เห็นไหมเนี่ยนะครับน่าจะเห็นเนาะผมอยู่ตรงนี้ผมไม่เห็นนะไฟแสงมันสะท้อน อ่ะเปิดเปิดแอปเข้าไปนะครับปึ๊บ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนนะรอแอป run สักครู่นะครับเดี๋ยวจะเปิดปั๊มให้ดู เป็นแอปเอ่อ อี วี Link นะครับ อ่าตอนนี้มาแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยของลูกค้าทั้งหมดนะครับก็แปลงไหนที่ผมจะเข้าไปเปิดผมก็จะต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับ เอ่อที่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้เพราะว่าเวลาที่ service อะไรมันสามารถ service ผ่านออนไลน์ได้เลยเนาะนะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการเปิดปิดปั๊มกันเนาะเนี่ยอันนี้ตัวสวิตช์การเปิดปั๊มเปิดผ่านออนไลน์เนาะ เนี่ย ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ปั๊บคุณจะได้ยินเสียง magnetic ทำงานดังตึ๊กนะครับแล้วก็น้ำก็จะเริ่มไหลแล้วนะครับ เพื่อนดูเนาะอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงฟูฟรีแล้วนะ นะครับนี่เห็นไหมนะครับการทำงานก็เหมือนเราอยู่ในพื้นที่นั่นแหละครับจากนั้นนะครับเมื่อปั๊มเปิดปั๊บสิ่งที่ผมแนะนำคือคุณควรจะเข้ามาในแอปกล้องนะครับตอนนี้คือกล้องวงจรปิดเนาะนี่น่าจะเห็นแล้วก็เปิดเข้ามาดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดูผ่านกล้องเนาะ อ่ะ เพื่อนดูนะครับ เห็นไหมเนี่ย ปึ๊บเห็นไหมอันนี้คือหัวน้ำที่ใช้กับทุเรียนเล็กได้ดีที่สุดนะครับนี่อ่าอันนี้คือกล้องวงจรปิดที่เราจะเช็คดูนะครับเราก็ดูผ่านกล้องวงจรปิดว่าอ่ะโอเค น้ำออกแล้วนะครับก็เป็นอันว่าโอเคเพราะว่าในแอปสามารถตั้งการปิดปั๊มได้ด้วยเช่นแปลงเนี้ยเราต้องการลดให้ที่สิบนาทีปิดปั๊มนะครับเราก็ตั้งในแอปได้เลยก็คือเรามีหน้าที่แค่เปิดอย่างเดียวนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูภาพรวมแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเวลาทำงานจริงเราก็ใช้วิธีการดูผ่านออนไลน์เอานะครับนี่ ทุเรียนห้าสิบต้นเปิดแบบทีเดียวจบง่ายไหม ง่ายมากนะครับถามว่าหัวน้ำตันไหมตันน้อยนะครับเพราะว่าที่ เดี๋ยวเพื่อนดูกล้องอีกสักนิดนึงผมจะได้ปิดกล้องเนาะเนี่ยเห็นไหมเวลาทำงานจริงอ่ะแต่ว่าถ้าเราดูในกล้องอ่ะมันจะไม่เห็นหัวน้ำพวกนี้เท่าไหร่เราก็ต้องติดตั้งหัวที่อยู่ในกล้องเอ่อติดตั้งให้น้ำพุ่งก็ได้อะไรก็ได้เพื่อให้เรารู้ว่าอ่ะโอเคน้ำออกแล้วนะแค่นั้นเองนะครับนี่ นี่นะครับแบบนี้เนี่ยทำงานทำงานแบบสมาร์ทฟาร์มคือแบบนี้นะครับจบแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับอ่ะเพื่อนดูถามว่าหัวน้ำตันไหมนะครับเราบริหารจัดการเอานะครับด้วยการที่ว่าเราต้องดูว่าน้ำเราเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูเนาะมันเป็นบ่อใสๆอย่างนี้นะครับถามว่าขยะไหมน้อยอยู่แล้วนะครับจากนั้นเราเอาผ้าเขียวคลุมทางดูดไว้นะครับ ขยะแทบจะเล็ดลอดไปได้น้อยนะครับแล้วด้วยความแรงของหัวน้ำเนี่ยความตันมันก็น้อยลงไปอีกนะครับและนะครับสุดท้ายนะครับหัวแบบนี้นะครับถึงหัวใดหัวหนึ่งตันสมมติหัวข้างนี้ตัน หัวนี้หัวเดียวพอเลี้ยงนะครับและอาทิตย์หนึ่งเราเข้ามาเคลียร์สักทีหนึ่งทุกอย่างจบนะครับคุณจะใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มและทุเรียนจะโตดีด้วยนะครับนี่เพื่อนเห็นไหมบรรยากาศการให้น้ำเนี่ย พี่เขาอยู่นอกพื้นที่ชิวๆเลยนะครับอาทิตย์หนึ่งเข้าสวนทิ้งพอนะครับ กล้องวงจรปิดตัวนั้นก็เป็นกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์นะครับบันทึก ให้อัตโนมัติถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวมีขโมยขโมยเนี่ยมันจะบันทึกให้อัตโนมัติเนาะ นี่นะครับ อ่ะ เราดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้เปิดเปิดน้ำให้ดูความแรงของน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยง่ายไหมเพื่อนเรื่องระบบน้ำเพื่อนยกให้เป็นหน้าที่ของต้นสมภพเนาะนะครับเพื่อนๆเอาเวลาเอาหัวสมองนะครับไปดูเรื่องการเจริญเติบโตนะครับทำยังไงทุเรียนให้ทุเรียนเราเจริญเติบโตรวดเร็วแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ถ้าทำได้ต้นทุนคุณก็ต่ำเพราะว่าคุณไม่ต้องมีต้นทุนในการรักษาทุเรียนป่วยถ้าทุเรียนคุณแข็งแรงนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูความแรงของมันนะวิธีการเช็คความแรงก็คือเราต้องถอดหัวน้ำออกเราจะเห็นเนาะ แรงมากนะครับผมบอกเลย แต่ผมจะเปิดแค่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกอยู่เพื่อนดูเห็นไหม เนี่ยดูนะครับดูความสูงที่พุ่งขึ้นไป นู่นนะครับ อ่ะอย่างนี้ นี่นะครับ เห็นไหม อย่างนี้เนาะสูงอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวดูอีกนิดนึงนะครับเปิดห้านาทีพอนะครับเพราะว่าฝนตกอยู่ อ่ะเดี๋ยวดูแบบนี้อีกนิดนึงนะครับสมมุติว่าเราถอดหัวออกเนี่ยเราจะเห็นความแรงแล้วว่าน้ำมันแรงแค่ไหน เนี่ยเพื่อนดูเห็นไหม เนี่ยนะครับ พุ่งขึ้นไปสี่เมตรมีนะครับดูนะนี่คือความแรงของมัน เห็นไหมนู่นนะพอแล้วนะครับเดี๋ยวแฉะ อ่าโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนจะได้พอเห็นภาพรวมเนาะ ว่าวิธีการวางระบบน้ำในสไตล์ผมอะ เป็นอย่างนี้ นะครับ อืม เปิดนิดเดียวแรงกระจุยกระจายนะครับโอเคนะครับประมาณนี้คงเห็นภาพกันแล้วอ่ะเดี๋ยวปิดปั๊มแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแฉะเนาะ ทุเรียนโตดีประหยัดน้ำทำงานง่ายนะครับ สักครู่นะครับนี่เราก็เข้าไปในแอปสมมติว่าตอนนี้เราไม่ได้ตั้งเวลานะเราอยากปิดด้วยมือก็กดเลย เห็นไหมน้ำดับจบ โอเคเท่านี้เองครับเพื่อนๆการทำงานสมาร์ทฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนปิดนะครับจะให้ดีคุณก็เข้าไปเช็คในกล้องวงจรปิดนิดนึงนะตัวนี้เห็นไหมก็คือแปลงนี้แหละอลันปึ๊บ ไม่แน่ใจนะครับว่าเห็นไหมไม่เห็นก็ฟังบรรยายเอาเนาะ นะครับเพราะว่ามันเป็นการถ่ายจากกล้องถ่ายกล้องอย่างเงี้ยมันจะเห็นยากเนาะเนี่ยเพื่อนเห็นไหม ดูในกล้องเห็นละเราเห็นละว่าน้ำหยุดทุกอย่างก็จบการทำงานของเราแล้วสะดวกไหมครับเพื่อนๆสะดวกมากนะครับแต่การทำงานที่สะดวกอย่างนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากการออกแบบที่ จากประสบการณ์ของผมเนาะผมรู้ว่าหัวน้ำแบบไหนทุเรียนตัวดีนะครับจุดอ่อนจุดด้อยของการให้น้ำในลักษณะนี้แบบไหนการตำเอ้ยการตันของหัวน้ำมากน้อยเพียงใดบริหารจัดการยังไงนะครับต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับซึ่งของผมก็มีทุเรียนในลักษณะนี้อยู่หลายต้นอยู่เนาะหลายแปลงนะครับก็ผมใช้ใช้เองอุปกรณ์ทุกตัวผ่านการทดลองของผมมาแล้วนะครับผ่านผ่านลูกค้ามาหลายคนผมก็ทดลองเองให้ลูกค้าใช้ ติดตามตรวจสอบผลนะครับอย่างแบงค์เนี่ยผมติดตั้งกล้องวงจรปิดให้เขาไปแล้วนะครับแต่พี่เขาบอกว่า กล้องกล้องวงจรปิดไม่ชาร์จนะครับสาเหตุก็จากที่เราหันเสาเนี่ยผิดด้านนะครับคือเสามันบังแดดอยู่ตลอดเวลาเลย นะครับอ่ะเข้ามาหมุนให้นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าแปลงเนี้ยทุเรียนพี่เขาน่าจะเจริญเติบโตดีเนาะเพราะการปลูกอะไรถูกต้องหมดเลยนะครับใครสนใจจ้างงานก็แปลงเนี้ยผมเหมาเขาเพราะว่าสวนเขาอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่ผมอยู่นะผมเหมาเขาไร่ละ ห้าพัน บาทนะแต่ถ้าเป็นออกจากอำเภอแกลงเช่นเพชรบูรณ์ก็ หกพันห้าร้อย ถ้าภาคใต้เลยเหนือสุดแพร่หรือสงขลาอะไรเงี้ยผมผมเหมาที่ เจ็ดพัน บาทก็คือขอบวกค่าน้ำมันนิดนึงนะครับเหมามีอะไรบ้างก็คือเฉพาะค่าแรงนะครับงานออกแบบงานติดตั้งปั๊มงานไฟฟ้าคือพร้อมใช้นะครับไม่รวมแมคโครไม่รวมค่าท่อไม่รวมอุปกรณ์พวกนี้เจ้าของสนใจตามจริงน่าจะถูกจะแพงอยู่ที่อุปกรณ์เกรดที่เราเลือกมาใช้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ สมาร์ทฟาร์มทำได้ง่ายๆทุเรียนสวนทุเรียนก็ทำได้ง่ายๆถ้าคุณรู้หลักนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรยุ่งยากอย่าทำเรื่องยากเอออย่าทำเรื่องยากเอ้ยอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะครับถ้าเราดูแต่โซเชียลนะครับเราไม่ได้ผ่านการทดลองไม่ได้ใช้จริง ยังไม่มียังไม่รู้ข้อดีข้อเสียเนี่ยเราเอามาใช้เลยนะครับอย่างเช่นเรื่อง solenoid valve ที่ผมเล่าให้ฟังแต่คนที่เขาทำแล้วได้ผลมีนะครับแต่เขาต้องมีการดูแล maintenance ควบคุมพอสมควรนะครับอ่ะ ผมไม่ได้พูดเหมารวมนะครับว่า solenoid valve ไม่ดีนะครับแต่มันต้องผ่านการออกแบบที่ใช้ได้ใช้ได้จริงมาเพราะว่าผมเคยไปทำให้ลูกค้าผมก็เห็นไอ้วาล์วเล็กๆพวกนี้แหละ วางที่สวนนะครับก็เปลี่ยนเป็นระบบของผมเสถียรกว่านะครับก็คือเปิดและปิดปั๊มเท่านั้นคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยครับใครสนใจจ้างงานก็ในใต้คลิปเนี่ยมีเบอร์โทรนะครับช่องทางการติดต่อสอบถามราคากันได้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเออราคาสูงไปหน่อยเนาะก็ไม่ใช่ปัญหาคุณมีพื้นฐานอยู่แล้วคุณอยากได้ความรู้เอาไปทำคุณโทรถามผมผมบอกทุกอย่างที่ผมรู้นะครับแต่ถ้าท่านไหนบอกเอ๊ะอยากได้มืออาชีพคนที่เขาเคยผ่านงานมาทำให้เลยนะครับมีงบประมาณในการจ้างท่านก็จ้างผมได้นะครับเราทำงานกันแบบนี้เนาะไม่ใช่ว่าผมจะเรียกแพงเนาะเพราะว่าผมมีทีมงานมีมีทีมงานก็ต้องเอ่อเอาเงินพวกนี้มาให้ทีมงานและถ้าถ้ารับในราคาถูกนะครับงานมันก็จะพัฒนาได้ยากเนาะคนก็คุณภาพน้อยถ้าเราจ้างเขาถูกนะครับงานก็ออกมาไม่ดีอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากงานด้วยนะครับสวัสดีครับ